โยพวกผมONGKRON$X2ครับวันนี้ก็จะมาสอน ใช้ command นะครับใช้ command ที่ขุดแร่ไม่จำกัดแต่ไม่ใช่แร่ในตัวเกมนะฮะจะเป็นแร่ที่เราลง add-on มาครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับไปดูกันเลย let's go มานะครับคือสำหรับบางคนที่เขาทำนะแต่มันไม่ได้นะคือแบบสมมติแบบ ผมทำนะ ผมจะเอา แร่นี้นะครับ มันชื่อว่าอันนี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ เอ้ยไม่เอานี้ดิเอา นี้ก็ได้ สมมติชื่อนี้ครับ TANZ เดี๋ยวผมพิมพ์มานะ TANZ TANZ A N A A N I T E I T E แล้วก็ขีดแล้วก็ O R E อันนี้ ไม่ได้ใช่ไหมครับคือผมจะมาบอกเหตุผลทำไมถึงไม่ได้ คือเหมือนเราสร้างสมมติมันจะมีแอปหนึ่งใช่ไหมที่เราไว้สร้าง mod ใช่ไหมครับคือพอเราสร้างฮะมันก็จะมาให้เราตั้งชื่อ ID ว่าอะไรใช่ไหม คือมันเราต้องเอา ID อันนั้นอะ ID มาใส่อันนี้ครับเหมือนแร่ที่ผมทำนี่ จะมี S N S นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนหาว่าหาไง ผมจะเอาแร่นี้นะแล้วก็ปึ๊บ แล้วเราก็หาสมมติเราหาไม่ได้ครับเราก็แค่ พิมพ์นะครับ T A N นะครับแบบนี้ T A N พอมันขึ้นแบบนี้เราก็เห็นนะว่าคำข้างหน้ามันคืออะไร ก็คือ S S นะครับแล้วก็แบบนี้แล้วเราก็มาพิมพ์ของมันครับว่ามีตัวอะไรบ้างแค่นี้แล้วเราก็คัดลอกชื่อมานะครับแล้วก็คัดลอกชื่อมานะ ชื่อมาแบบนี้คัดลอกชื่อมาแบบนี้แล้วก็เอามาใส่นะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวผมเอามาใส่ดู ขอคัดลอกชื่อนี้นะขอก๊อปอันนี้มาแล้วกัน ปึ๊บ ขอลบข้อความอันนึง แบบนี้นะครับแล้วเราก็โป๊ะ นี่ครับมาแล้ว นี่นะครับโอเคแล้วทีนี้ก็ได้นะครับโอเค บอกแค่นี้แหละครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าผมก็จะมาสอน ทำ อะไรนี่แหละไม่ต้องสนใจหรอกไปละปิด